ข้อสำคัญเลยของคนอายุเยอะนะครับที่เล่นกีตาร์เก่งนะครับนะนี่คือข้อสำคัญนะคือสิ่งนี้คือจุดสำคัญเลยขาดสิ่งนี้ไปผมยืนยันว่า วัยทำงานวัยอายุเยอะถ้าคุณขาดสิ่งนี้ไปผมยืนยันได้เลยว่าคือคุณจะเล่นกีตาร์ไม่เก่งคือผมยืนยันแล้วคุณจะหมดไฟ นะครับ ท้อแท้หมดอารมณ์แน่นอน 100% ผมยืนยันนะ อ่ะก่อนจะเข้าเรื่องนะผมตอนนี้คือผมอยู่ที่สถานที่ เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับนะ ก็ผมก็ชอบเที่ยวอย่างนี้แหละนะครับนี่ก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกัน นะครับ ข้างหลังก็มีสะพาน นะ คนกำลังเดินข้ามสะพาน โอเคมา ข้อสำคัญเลยนะครับนะ ขาดสิ่งนี้ไปผมยืนยันว่า เล่นกีตาร์ไม่เก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็ ผมต้องบอกอย่างนี้ สำหรับใครที่สมัยวัยรุ่นนะเล่นกีตาร์เก่งแล้ว นะถ้าสมัยวัยรุ่นเล่นกีตาร์เก่งแล้วทีนี้คือคุณมาทำงานมีครอบครัว นะมีวุฒิ หรือว่าวัยเกษียณ เล่นไปถึง วัยทำงานวัยเกษียณเล่นมาหลายๆปีเงี้ย ลูกศิษย์ของผม นะครับนะเมื่อก่อนเล่นเก่งแต่ตอนเวลาทำงานก็คือว่าฝีมือหายไปหมดเลย นะคือเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ นะครับนะเดี๋ยวผมหามุมแป๊บหนึ่งนะ หามุมดีๆสักหนึ่ง มันจะได้มีแสงประมาณนี้ก็ได้เนาะ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ขอเซตแป๊บหนึ่งนะผมมันรีบไล่รีบไปนะครับนะ คือข้อนี้คือ เขาไม่เข้าใจเรื่องวิธีสร้างอารมณ์ นะ คุณทำงาน เป็นวิศวกรเป็นหมอเป็นอะไรคือตอนเวลาทำงานหรือว่าเป็นก่อสร้าง เป็น เมทเนนหรือว่าเป็นอะไรก็ช่าง เวลาคุณทำงานนะคืออารมณ์คุณไม่เหมือนตอนวัยรุ่น นะครับตอนวัยรุ่นคือคุณอาจจะมีไฟแต่เมื่อคุณมีครอบครัวมีงานการมีอะไรเงี้ยคือ ต้องใช้ชีวิตอยู่กับงาน นะ อารมณ์คุณจะหาย ผมต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วมันจะทำให้หลายๆคนเลิกเล่นดนตรีไปเลยนะครับนะ ลูกศิษย์ของผมอายุประมาณ59ก็คือเกษียณแล้วแหละตอนนี้น่าจะเกษียณแล้วเป็นวิศวกร นะครับนะ เป็นวิศวกรคือเมื่อก่อนเล่นกีตาร์ หนักตอนสมัยวัยรุ่นทีนี้คือ ตอนเป็นวิศวกรแล้วมาเข้ามาทำงานเนี่ย30 ปีเนี่ยคือ อารมณ์คนละแบบแล้วมันทำให้เขาฝีมือของเขาอ่ะย่ำอยู่ที่เดิมก็คือไม่ได้แตกต่างจากตอนวัยรุ่น นะครับนะ คืออารมณ์มันหายไปหมดเลยคือเขามารื้อฟื้นใหม่ตอนใกล้จะเกษียณ นะคือเขามาคิดได้คือเพิ่งมาเจอสิ่งที่อาจารย์อาร์มสอน แล้วเขาจะเข้าใจทันทีว่า อารมณ์คืออนาคตของคุณเมื่อคุณอารมณ์เปลี่ยนอนาคตคุณจะเปลี่ยนตอนสมัยวัยรุ่นอารมณ์คุณไม่เหมือนกับตอนนี้ นะอารมณ์ความอยากเก่งความคึกคะนองความมีไฟความปรารถนามันไม่เหมือนตอนนี้แต่ทีนี้คือปัจจุบันเนี่ยอารมณ์คุณไม่เหมือนตอนวัยรุ่นดังนั้นคืออนาคตการเล่นกีตาร์ของคุณปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแน่นอนนะครับนะ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็น ความมั่งคั่งการใช้ชีวิตความสัมพันธ์ เมื่ออารมณ์คุณ เหมือนเดิม อนาคตคุณก็ยัง เป็นเหมือนเดิมเนี่ยถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตคือคุณต้องเปลี่ยนอารมณ์ก่อนทำให้อารมณ์คุณแตกต่างจากปัจจุบันก่อนนะครับนะอย่างที่ผมคือคุณจะเห็นผมเนี่ยออก ไลฟ์ข้างนอกบ่อยมากเพราะว่าผมมาเสพอารมณ์นะ อารมณ์เหมือนเดิมชีวิตก็เหมือนเดิม คือคุณจะไม่มีไฟในการฝึกฝนกีตาร์บางคนเนี่ยกลับมาจากทำงานเหนื่อยท้อแท้กลับไปอยู่อารมณ์เดิมๆไงกลับไปอยู่สภาพห้องเดิมๆกลิ่นเหม็นๆห้องไม่เคยจัด ให้มันสวยงาม นะครับไม่เคยออกไปเสพบรรยากาศข้างนอกกลับไปก็เจอแต่คนเดิมๆสภาพจิตเดิมๆแล้วคุณจะเอา ความปรารถนาที่ไหนมาฝึกกีตาร์ให้เก่ง นะ ผมต้องบอกอย่างนี้เลยคือคุณทำไม่ได้แน่นอนถึงคุณมีคือคุณไม่ได้มีต่อเนื่องบางคนเนี่ยหยิบกีตาร์มา10 นาทีเบื่อท้อแล้ว มันไม่มีอารมณ์ที่จะ อยากฝึกฝนให้เก่ง แล้วคือมันนี่มันสะสมไปเรื่อยๆ10 ปี20 ปีสุดท้ายมันคือ อารมณ์ยิ่งแต่ห่างห่าง ยิ่งแต่ห่างยิ่งแต่ห่างอารมณ์การฝึกฝนเรื่อยๆคือกีตาร์คือมันต้องมีอารมณ์ในการฝึกฝนนี่คือวัยทำงาน น่ะถ้าขาดอารมณ์ในการฝึกฝนเนี่ยยังไงคือคุณก็ท้อ คุณอย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่แค่วัยทำงานมือกีตาร์ระดับโลกหมดอารมณ์เนี่ยหมดไฟเนี่ยคือเลิกเล่นกีตาร์ไปเป็นปี2 ปี นะหลายคนมากบางคนเนี่ยเคยเป็นศิลปินมาก่อน นะแต่ปัจจุบันเนี่ยอายุ 40-50 บางคนวัยเกษียณ อารมณ์มันไม่เหมือนตอนนั้นแล้วบางคนเนี่ยคือไม่ได้จับเลิกเล่นดนตรีไปเลย นะ แต่ความอยากเก่งอยากฝีมือคงที่มันยังคือทุกคนอยากฝีมือคงที่อยู่แล้ว แต่เขาไม่เข้าใจเรื่องวิธีสร้างอารมณ์เนี่ยคือ นักประพันธ์เพลงหลายๆคนนะเอาง่ายๆอย่างอิงวี่เนี่ย อิงวี่มามทีนนะครับคือเขามีอารมณ์ตลอดเวลา นะถ้า คือคุณจะเห็นเขาแต่งตัวคือเป็นสไตล์เดิมมาตลอดชีวิตเนี่ยอย่างถ้าในประเทศไทยก็พี่กิติกีตาร์ปืน พี่กิติกีตาร์ปืนเนี่ยเขาจะแต่งตัวสภาพสไตล์เดิมตลอดชีวิตอย่างเล็กคาราบาว เล็กคาราบาวอะไรพวกเนี้ยคือเขาจะต้องคงอารมณ์เดิมอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ อารมณ์เดิมตกเพื่อไม่ให้อารมณ์ความปรารถนาการมีไฟนั้นตกลงนะครับนะ แล้วก็พี่โอโอลานเขาจะสไตล์เดิมตลอดเพื่อไม่ให้อารมณ์การเป็นศิลปินเนี่ยตกลง นะเขาจะหาอารมณ์ที่ตัวเอง ปลุกไฟได้ตลอดอย่างผมก็เหมือนกันอย่างผมก็คือ ผมเป็นอิสระเมื่อก่อนผมเป็นอาจารย์สอนก็คือเป็นวิศวกรด้วยเมื่อก่อน นะคือเป็นคนสร้างกีตาร์เป็นคนซ่อมกีตาร์เมื่อก่อนผมก็ผลิตสปริงให้อาจารย์แจ็คธรรมรัตน์ผลิตสปริงให้พี่หมูคาไลเป็น signature ทั้งหมดนะครับนะ ผมก็หาวิธีเสพอารมณ์ทำให้มีอารมณ์คึกคะนองนะครับนะ อันดับแรกเลยคือเอาออกมาเสพบรรยากาศก่อนแล้วก็กลับไปบ้านคือถ้าคุณ ยังเสพอารมณ์เหมือนเดิมเนี่ย อารมณ์คุณยังไง อนาคตคุณก็จะเป็นเหมือนที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันและนี่คือผมยืนยัน อารมณ์เบื่อจากการทำงานคือบางคนต้องทำโอทีกับดึกกับอะไรเงี้ยคุณเอาอารมณ์ไหนที่จะทำให้คีย์กีตาร์คุณที่คือคุณจะมีอารมณ์แบบไหน คุณไม่มีอารมณ์แน่นอนที่จะทำให้ฝีมือคุณพัฒนา แต่คุณอยากเก่ง นะครับแต่คุณไม่ได้อารมณ์ของคุณมันไม่ได้แมทไม่ได้สอดคล้องไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ดึงดูด อารมณ์ของคุณไม่ได้ดึงดูด ในสิ่งที่จะทำให้คุณพัฒนา อารมณ์ของคุณคือเป็นพลังงานลบที่จะทำให้คุณคือไม่อยากทำอะไรอะ รอวันหยุด รอเลิกงานรอวันเสาร์อาทิตย์เช้าวันจันทร์เบื่อเย็นวันศุกร์ดีใจเย็นวันเสาร์ดีใจ คืนวันอาทิตย์ท้อแท้วัฏจักรวนเวียนมา30ปี40ปี รอเกษียณอย่างเดียวหลายๆคนรอเกษียณเพื่อจะใช้ชีวิตมันไม่ต้องรอเกษียณ มันไม่เกี่ยวกับต้องรอเกษียณคุณสามารถปลุกอารมณ์ได้ตั้งแต่ตอนนี้ด้วยคือคุณต้องรู้วิธีการดับเครียดดับทุกข์ดับอะไรนะครับอย่างที่ผมได้สอนไว้ในคอร์สฝึกกีตาร์วันละ30นาทีนี่คือการปลุกพลัง นะฝึกกีตาร์วันละ30นาทีให้ได้ผลสูงสุดนะครับ คือคุณต้องมีอารมณ์ อย่างน้อยนี่30นาทีทุกวันบางคนหยิบกีตาร์มาอารมณ์5นาทีคือวางและไม่มีอารมณ์ต่อเนื่อง นะถ้าคุณรู้วิธีการสร้างอารมณ์เนี่ยคือคุณบางคนอยากฝึกทั้งวันก็ฝึกได้แต่บางคนอยากเล่นกีตาร์ทั้งวันแต่อารมณ์มันทำไม่ได้5นาที10นาทีเต็มที่ครึ่งชั่วโมงบางทีบางคนวางบางคนท้อบางคนเห็นกีตาร์บางคนก็ไม่อยากฝึกแล้ว นะบางคนเห็นกีตาร์วางอยู่อะไรเงี้ยก็ไม่อยากฝึกแล้วเพราะว่า ไม่มีอารมณ์ไง คือสำคัญคืออันดับแรกคืออยากมีอารมณ์นะไปจัดสถานที่มันสวยสถานที่ซ้อมกีตาร์ มีตู้แอมมีเฟอร์นิเจอร์มีโคมไฟมีพรมทำห้องให้มันสดชื่นเย็นๆเข้าไว้มีรูปศิลปินมาแปะนี่คือการสร้างอารมณ์อย่างหนึ่งนะครับนะการสร้างนี่คือการสร้างอารมณ์ที่ดีมากๆนะแต่ทีเนี้ยคือคุณต้องรู้วิธีการดับเครียดวิธีการดับทุกข์ นะบางทีเพื่อนร่วมงานมาพูดลบๆกับคุณ คุณท้อแล้ว อะไรลักษณะเนี้ยคุณท้อ คุณท้อเสร็จบางไอคนพูดมันหนีไปแล้วไอส่วนคุณมานั่งคิดทั้งวันบางคนคิดทั้งชีวิต นะครับนะ นี่แหละคือจุดสำคัญคือคุณวัยทำงานมันมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับ คุณอยู่แล้วจะมาฝึกอะไรตอนนี้มันมึงแก่ไปแล้วมึงอะไรเงี้ย คนส่วนมาก มาหมดอนาคตกับคำพูดของคนแบบลักษณะพวกนี้ นะครับนะดังนั้นคือถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่มันก็ไม่แปลกนะครับที่จะทำให้คุณหมดไฟ นะดังนั้นเนี่ย คือคุณต้องรู้วิธีสร้างอารมณ์การปลุกพลังในตัว นะขาดสิ่งนี้ไปผมยืนยันได้เลยว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ช่าง ขาดอารมณ์ไป คุณท้อปั๊บแล้วคุณจะไม่อยากเล่นกีตาร์เลยไม่อยากทำอะไรเลยคือรออย่างเดียวรอวันเวลาอย่างเดียว ดังนั้นคือไม่ต้องรอคุณสามารถสร้างอารมณ์ได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับนะ ผม ได้สอนไว้ในคอร์ส เล่นกีตาร์วันละ30นาทีให้ได้ผลสูงสุดนะครับนะเป็นการปลุกศักยภาพของคุณนะคือคุณจะรู้ต้องรู้ว่า30นาทีคือคุณจะต้องฝึกอะไรสมมติคุณมีเวลาน้อยสำหรับวัยทำงานนะ คุณจะต้องรู้ว่า30นาทีต้องฝึกอะไรบ้างไม่ให้หยิบกีตาร์มา30นาทีเนี่ยฝึกไประเหยบางคนดีดก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งวาง ไม่เกิดผลครับนะเพราะว่ามันไม่พัฒนาเมื่อคุณเล่นกีตาร์แล้วมันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเนี่ยสุดท้ายอารมณ์มันก็หมด นะครับนะ คือคุณต้องเห็นตัวเองพัฒนาอยู่ตลอดเวลาดังนั้นคือคุณต้องฝึกกีตาร์ให้มันได้ประสิทธิภาพที่สุดนะครับนะในครึ่งชั่วโมงถ้าคุณฝึกอย่างถูกต้องฝึกอย่างสนุกแล้วก็ปลุกอารมณ์ได้ นะคือคุณ เริ่มต้นถ้าคุณ30นาทีคุณโฟกัสได้คือคุณจะอยากฝึกทั้งวันคือคุณจะอยากอยู่กับกีตาร์ทั้งวัน แต่ถ้าคุณโฟกัสไม่ได้ครึ่งชั่วโมงโฟกัสไม่ได้5นาทีโฟกัสไม่ได้ นะสุดท้ายทุกวันทุกวันมันก็ไม่สามารถทำให้คุณมีอารมณ์ในการฝึกฝนได้ นะครับแล้วก็นั่งมองกีตาร์อย่างเดียวนะสมมุติอะ เดือนหน้ามีอารมณ์มันก็มีอารมณ์แค่วันเดียว วันต่อไปไม่มีแล้ว นะอะหมดไฟแล้วรอคุณเดี๋ยวรอปีใหม่รอปีใหม่อะปีใหม่ก็มีอารมณ์ได้แค่อาทิตย์เดียวต่อไปก็ อ่ะรอสงกรานต์อ่ะรออันนั้นอ่ะรอปีใหม่อีก เป็นวัฏจักร 20-30 ปีก็เป็นอย่างนี้นะดังนั้น นะผมแนะนำให้คุณไปเรียนคอร์สเนี่ยนะคอร์สปลุกศักยภาพเล่นกีตาร์30นาที ให้ได้ผลสูงสุดนะครับนะคือผมจะบอกทั้งหมดว่า30นาทีคือคุณต้องฝึกอะไรบ้างบางคนไม่รู้วิธีฝึก30นาทีฝึกแบบระเหยไม่มีแบบแผน ก็คุณจะไม่เก่ง30นาทีคือคุณต้องรู้ว่าสเกล arpeggio คอร์ด ทักษะแบบไหนตั้งแต่มือใหม่จนถึงมืออาชีพเนี่ยคือคุณจะต้องฝึกแบบไหน นะมือใหม่เรียนแบบไหนฝึกอะไรบ้างมืออาชีพต้องเรียนรู้อะไรบ้างใน30นาทีเมื่อคุณ30นาทีทำได้ มีความสุขสนุกคุณจะอยากฝึกมากกว่านั้นแต่อย่างน้อยคือ3นาที30นาทีต้องโฟกัสให้ได้ นะครับนะอ่ะ แล้วผมจะไปถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะเป็นคอร์สออนไลน์นะครับนะเป็นคอร์สออนไลน์ทบทวนซ้ำได้ตลอดชีวิตวันนี้คือผมมีโปรให้นะสมัครปั๊บลงเรียนได้ทันทีนะครับราคาเต็มอยู่ที่ 7,000 ถ้วน นะราคาโปรไลฟ์นี้ ไลฟ์เดียวไลฟ์ปัจจุบันนะผมให้ 990 คอร์สปลุกศักยภาพเล่นกีตาร์30 นาทีให้ได้ผลสูงสุด นะครับ เรียนได้ทุกวัยนะใคร อยากรู้วิธีฝึก30 นาทีให้ได้ผลแล้วก็วิธีการสร้างอารมณ์ นะอารมณ์กับวิธีฝึกนี่สำคัญมากๆนะใครเรียนแล้วเนี่ยไม่ได้ผลเอา ไปทำตามแล้วไม่ได้ผลเนี่ยคือผมให้เงินคืนได้เลย3 เดือนเนี่ยมารับเงินคืนได้เลยนะ ผมให้5ท่านเท่านั้น990นะให้5ท่านเท่านั้นจากราคาเต็ม 7,000 ท่านที่6ขอคิดที่ 2,500 นะครับ add ไลน์นี่มานะ ก็แจ้งทีมงานได้เลยว่าสนใจคอร์สแคป รูปคลิปนี้ไปสนใจคอร์สเล่นกีตาร์30 นาทีนะมีแหละ มี add ด้วยไลน์ add นะครับนะ ราคาเต็ม 7,000 ราคาโปร990 ให้5ท่าน นะครับนะท่านที่6ขอคิดที่ 2,500 นะใครทันโปร990เนี่ยโชคดีมากๆไลน์นี้ไลน์เดียวไลน์ปัจจุบันเท่านั้น เต็มแล้วคือต้องคิดที่ 2,500 นะอ่ะ โอเคขอให้มีความสุขขอให้เล่นกีตาร์เก่งกับทุกคนนะแล้วผมจะไปแล้วนะครับนะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ